สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาการ์เด้นค่ะ วันนี้แบ่ง โชคเก้าชั้นด่าง ตัวนี้จะเป็นเชื้อของทับทิมนะคะ อันนี้เขาจะออกไปทางโทนสีดำ โทนสีดำ แต่อันนี้ก็เป็นชมพูนะคะ สีชมพู เนี่ยถ้าอากาศเย็นๆนะคะ ถึงจะเห็นชมพูมากๆเลย ต้องรอเย็นๆค่ะ แต่ต้องรออากาศเย็นๆนะคะ แต่อันนี้ก็คือได้เห็นความด่างเขาแล้วนะคะ ตำหนิใบนี้นะคะ ใบนะคะ ใบเขาหนา ใบหนาดีมาก ใบหนาดีมาก อันนี้โดน <laughs> แมววิ่งไล่กันค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยโดนใบ ก็หักไป หนูก็เลยตัดทิ้งไปค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะมีหน่อนะคะ มีสองหน่อนะคะ หนึ่งหน่อ แล้วก็สองหน่อนะคะ ฝั่งโน้น อันนี้ก็เลยตัดใบไป แล้วก็อันนี้กำลังจะมาอีก กำลังจะมาอีกนะคะ หนึ่งหน่อ ตอนนี้ก็มาแล้วที่สองหน่อค่ะ ตัวนี้เอาไปที่ 1,900 นะคะ 1,900 ส่งฟรี ตัวนี้เป็นเชื้อของทับทิมนะคะ พร้อมให้ up size นะคะ พร้อมให้ up size แล้ว อันนี้อยู่ในกระถาง 8 นิ้ว แต่ว่าต้นใหญ่ อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ เป็นไม้หน่อ ไม้หน่อเขาก็จะเหมือนแม่ แล้วก็เนี่ยกำลังมาอีกสองหน่อนะคะ คุ้มมากๆเลย คุ้มมากๆค่ะ ไม่ได้แยกเลยนะคะ อันนี้ก็รอให้ไปโตที่ลูกค้าเลย 1,900 ส่งฟรีนะคะ เชื้อของทับทิม ใครที่ชอบโทนใบหนา โทนสีดำ แต่ว่าถ้าอากาศเย็นนี่จะสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ ใครสนใจก็โทรหาหนูได้ค่ะ 0644787995 หรือจะแคปส่งให้ทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ